สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็น เรื่องรากที่สามครั้งที่สองนะครับ โดยการ หารากที่สามโดยการแยกตัวประกอบนะครับ นะครับโดยการแยกตัวประกอบ นะครับ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักเรียนก็เคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแยกตัวประกอบมาแล้วนะครับ การแยกตัวประกอบก็คือ การเขียนจำนวนนั้นๆให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะ นะครับ การเขียนจำนวนนั้นๆให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะเราเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะครับ แล้วจำนวนเฉพาะคืออะไร จำนวนเฉพาะก็คือ จำนวนที่มีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้นก็คือหนึ่งและตัวของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในวิดีโอนี้นะครับเราจะนำความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบเข้ามาช่วยอีก ครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งได้เลยนะครับ จงหารากที่สามของสามร้อยสี่สิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่า สามร้อยสี่สิบสาม นั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะได้อย่างไรนะครับอ่าเราก็จะได้เป็น รากที่สามของสามร้อยสี่สิบสามนะครับอ่าก็จะได้เป็นรากที่สามของ เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดนะครับเจ็ดคูณกันอยู่อยู่สามตัวนะครับ อ่าเพราะว่าสามร้อยสี่สิบสามนั้นนะครับเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณกันของจำนวนเฉพาะก็คือ เจ็ดจะคูณกันอยู่สามตัวนะครับ อ่าเมื่อเจ็ดคูณกันสามตัวซึ่งก็คือเจ็ดยกกำลังสาม นะครับอ่าจากบทนิยามนะครับ รากที่สามของเจ็ดยกกำลังสามนะครับจะมีค่าเท่ากับเจ็ด เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะครับ รากที่สามของสามร้อยสี่สิบสามนะครับรากที่สามของสามร้อยสี่สิบสามเท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็ตอบเจ็ดนะครับ <coughs> สไลด์นี้หรือตัวอย่างที่หนึ่งนี้ก็คงยังไม่ยากนะครับ มาดูต่อไปได้เลยนะครับ <coughs> ตัวอย่างที่สองนะครับ <coughs> จงหา รากที่สามของ ลบสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็มาดูว่ามีจำนวนเฉพาะตัวใดนะครับที่ นำมาคูณกันได้เท่ากับลบ สามพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า ซึ่งก็คือ สาม อ่าลบสามคูณลบสามคูณลบสามนะครับแล้วก็ห้าคูณห้าคูณห้านะครับ อ่าแต่เราก็ยังอยู่ภายใต้รากที่สามเหมือนเดิม นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่ารากที่สาม นะครับของลบสามยกกำลังสาม ตัวนี้นะครับก็มาจากลบสามตัวนี้นะครับมีคูณกันอยู่สามตัวนะครับก็ยกกำลังสามนะครับ อ่าห้านะครับก็คูณกันอยู่สามตัวก็จะได้เป็นห้ายกกำลังสามนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ภายใต้รากที่ สามเหมือนเดิมนะครับอ่าต่อมานะครับ เราใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับเข้ามาช่วยนะครับที่บอกว่า a ยกกำลัง n อ่าคูณ b ยกกำลัง n นะครับ อ่าเท่ากับ อ่า a คูณ b นะครับ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับ เรานำสมบัติของเลขยกกำลังข้อนี้นะครับมาใช้ประกอบกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลบสามยกกำลังสามลบสามยกกำลังสามนะครับคูณห้ายกกำลังสามนะครับเราก็จะได้เป็น ลบห้าอ่าอ่าขออภัยครับลบสามนะครับคูณกับ ห้านะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังคงอยู่ภายใต้ รากที่สามเหมือนเดิมนะครับ อ่าต่อไปนะครับ ลบสามคูณห้า ก็จะได้เป็น ลบสิบห้านะครับก็ยังยกกำลังสามเหมือนเดิม และก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังอยู่ภายใต้รากที่สาม เหมือนเดิมนะครับ อ้าวใช้ จากบทนิยามนะครับใช้สมบัติจากบทนิยามนะครับก็คือ รากที่สามนะครับรากที่สาม ของ ลบสิบห้ายกกำลังสามนี่นะครับเท่ากับลบสิบห้านะครับอ่า ดังนั้น รากที่สามของ ลบสามพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้าเท่ากับลบสิบห้านะครับเพราะนั้นตัวอย่างนี้ตอบลบสิบห้านะครับ อ่าต่อมานะครับมาดูตัวอย่างที่สามนะครับ มาดูเศษส่วนบ้างนะครับว่าทำอย่างไร จงหารากที่สาม รากที่สามของ สองร้อยสิบหก ส่วน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ รากที่สามของ สองร้อยสิบหก ส่วน สี่หมื่น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็แยกตัวประกอบมาเป็นดังนี้นะครับสองร้อยสิบหก นะครับเราแยกออกมาได้เป็นสองคูณสองคูณสองนะครับแล้วก็คูณสามคูณสามคูณสามนะครับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเราก็แยกออกมาเป็นห้าคูณห้าคูณห้าคูณเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดอย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ เราก็ดำเนินการนะครับทำให้เป็นเศษส่วนนะครับ อ่าสองส่วนห้าอ่านะครับอันนี้ก็สองส่วนห้านะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสองส่วนห้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็น สามส่วนเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นสามส่วนเจ็ดอันนี้จะเป็นสามส่วนเจ็ดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าสองส่วนสามมีอ่าขออภัยครับสองส่วนห้ามีอยู่สามตัว สามส่วนเจ็ดก็มีอยู่สามตัวเพราะฉะนั้นเราสามารถจับคู่กันได้นะครับ อ่าก็ได้ ชุดแรกนะครับก็เป็น สองส่วนห้าคูณ สองส่วนห้าคูณ สามส่วนเจ็ดนะครับ ชุดที่สองก็เหมือนกันนะครับชุดที่สามก็เหมือนกันนะครับเราจะสามารถจับได้อยู่สามชุดด้วยกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจับได้สามชุดนะครับตามนี้นะครับก็แสดงว่า ทั้งหมดนี้นะครับยกกำลังสาม อ่ายกกำลังสามนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงใช้อ่า สมบัติจากบทนิยามนะครับรากที่สาม รากที่สามของสองส่วนห้าคูณสามส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสามตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น สอง ส่วนห้า คูณสามส่วนเจ็ดตัวนี้นะครับ อ่ามัน คูณกันเสร็จสับนะครับได้เท่ากับหก ส่วนสามสิบห้านะครับนักเรียนก็ คงจะรู้วิธีการคูณเศษส่วนแล้วนะครับก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ อ้าวดังนั้นนะครับ รากที่สามของ สองร้อยสิบหก ส่วน สี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นั้นก็เท่ากับ หก ส่วน สามสิบห้า นะครับ ก็ตอบ หก ส่วน สามสิบห้า นะครับ ต่อมานะครับมาดูทศนิยมกันบ้างนะครับ เป็นตัวอย่างที่สี่นะครับ จงหา รากที่สามของลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองเก้า นะครับ เพราะนั้นเราจะแยก ให้ได้สามตัวนะครับ เพราะว่ายกกำลังสาม ดำเนินการอย่างไรนะครับ ฉะนั้น หลักการง่ายๆนะครับ ให้เราแบ่งจำนวนที่อยู่ภายใต้ตัวนี้ออกทีละสอง ให้ให้ให้ได้ให้ได้สามชุดนะครับ เพราะนั้นก็จะได้ชุดละสองตัวใช่ไหมครับ ชุดละสองตัว ชุดละสองตัว อ่าดังนั้นเราจึงเดาสุ่มว่า อ่า จำนวนที่จะนำมาคูณกันนั้นจะต้องเป็นจำนวนที่มีทศนิยมสองตำแหน่ง นะครับสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรนะครับ เรา หาจำนวนนั้นมาคูณกันสามครั้งสามตัวนะครับสามตัว นะครับ ให้ได้เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จำนวนนั้นก็คือเก้าใช่ไหมครับเก้าคูณกันสามตัวเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับอ่า เพราะฉะนั้น นะครับเราก็ได้เป็น ลบ ศูนย์จุด ศูนย์เก้า คูณลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสองเก้า นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงอยู่ภายใต้เครื่องหมายรากที่สามเหมือนเดิมนะครับ อ้าวคูณกันสามตัวก็แสดงว่าต้องยกกำลังสามนะครับก็อยู่ภายใต้รากที่สามเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นก็ใช้สมบัตินะครับรากที่สามของลบ รากที่สามของลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ยกกำลังสามก็จะเท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับอ้าวดังนั้น เราจึงได้ว่า รากที่สามของลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสองเก้า เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับตอบลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้า อย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับอ่าก็ผ่านมาก็สามตัวอย่างนะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางให้กับนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดของเรานะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ อ่า ก็ให้นักเรียนได้ทำอยู่สามข้อนะครับ จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้นะครับ โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้นักเรียนได้ทำเหมือน อ่าตัวอย่างที่หนึ่ง สอง และตัวอย่างที่สามนะครับ ตามข้อหนึ่ง สอง สาม ที่ครูให้มาอย่างนี้นะครับ คุณครูก็หวังว่านักเรียนก็คงจะศึกษาให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ นำความรู้จากตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างนะครับ มาทำแบบฝึกหัดส่งคุณครู นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดู อีกครั้งได้นะครับ หรือหลายๆครั้งก็ได้จนกว่าเราจะเข้าใจนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ คุณครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ